ส่วนลักษณะของพลเมืองดิจิทัลนะคะ มีดังนี้ค่ะ ก็คือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ป้องกันคอมพิวเตอร์จากภัยคุกคามต่างๆนะคะ เช่น ไวรัสคอมพิวเตอร์หรือผู้ที่ไม่หวังดี ป้องกันข้อมูลส่วนตัวไม่เปิดเผยเลขประจำตัวประชาชนหรือที่อยู่ของตนเองนะคะ ลักษณะของพลเมืองดิจิทัลต่อมานะคะ จะเป็นไม่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการก่อกวน สร้างความรำคาญ หรือสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น เคารพสิทธิส่วนบุคคล ปฏิบัติตามกฎกติกา และมีความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตนเองในโลกออนไลน์ค่ะ ควบคุมการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และสมาร์ทโฟนให้มีความเหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดการเสพติด และไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะ มีความรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลนะคะ เช่น ไม่หลงเชื่อข่าวลือต่างๆ ไม่หลงเชื่อการโฆษณาชวนเชื่อ รู้เท่าทันต่อรูปแบบและกลอุบายของอาชญากรบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตค่ะ ค่ะ ลดปริมาณการสื่อสารแบบออนไลน์นะคะ มาเป็นรูปแบบการสื่อสารแบบดั้งเดิมบ้างนะคะ เช่น การพูดคุยปรึกษาพ่อแม่ด้วยวาจาแทนการส่งข้อความนะคะ จะเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ให้กับครอบครัวด้วยค่ะ